รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ดวงความรักนะครับไตรมาสสุดท้ายของปีสองห้าหกสามตรงนี้นั้น ซินแสหมิงนะครับขอมาสรุปให้ฟังกันแบบง่ายๆกระชับกระชับนะครับแต่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ ทันท่วงที ลัคนาราศีกันนั้นนะครับดวงความรักไตรมาสสุดท้ายของปี ดาวความรักจริงๆของชาวลัคนาราศีกันนั้นคือดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์นะครับ ส่วนดาวที่มันลอยอยู่นะครับตั้งแต่เดือนตุลาตรงนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกาไปจนถึงประมาณธันวา ดาวที่ลอยอยู่ในเรือนคู่ครองคือดาวอังคาร สิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันตรงนี้คือไตรมาสสุดท้ายของปีตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายครับในเรื่องของความรัก แต่เพียงแต่ว่านะครับดาวอังคารที่เล็งลัคนาอยู่นั้นมันมาจากเรือนมรณะ แล้วเดี๋ยวนะครับดาวพฤหัสเองนะครับก็จะย้ายไปในตำแหน่งที่เป็นนิจซึ่งค่อนข้างจะอ่อนกำลัง ผมจึงบอกกับชาวกันตรงนี้ว่าใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับถ้าไม่นับปัญหาจุกจิกจุกจิกระหว่างเดือนตุลาตรงนี้ ผมเชื่อว่าไปถึงไปปลายปีชาวลัคนาราศีกันจะประคับประคองไปได้ อย่างไรก็ดีนะครับมันก็มี ภาพของดาวที่เป็นรอบวงโคจรที่มันบ่งบอกถึง รักซ้อนที่มีโอกาสจะเข้ามาด้วยเหมือนกันฉะนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันแล้วคุณมีคู่มีคนรักอยู่แล้ว คงจะต้องเหนียวแน่นนะครับเหตุผลเพราะว่าดาวอังคารดวงนี้เนี่ยมันลอยนะครับเป็นดาวลอยอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วช่วงประมาณไปปลายปีอ่ะนะครับไอ้ดาวเสาร์มันก็ไปโยกหน้ากับดาวอังคารซึ่งมันเป็นคู่วิบากไอ้ราหูมันก็ไปโยกกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวลอยอยู่ในเรือนความรักผมจึงย้ำเหลือเกินว่าใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันนะครับขอให้ หนักแน่นกับความรักให้มากที่สุดคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องหนักแน่นจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะมีคนเข้ามาทำให้คุณนั้นไขว้เขว นะครับดาวมันอ่านได้แบบนี้แหละนะครับดาวลอยในเรือนความรักคือดาวอังคารแล้วก็ราหูก็ไปโยกหน้าอังคารเสาร์ก็โยกกับอังคาร ไอ้ดาวความรักก็คือดาวพฤหัสเนี่ยมันก็โคจรเป็นนิดคือมันอ่อนกำลังอยู่บ้างก็คงจะต้องติงกันแบบนี้แหละครับว่าคุณนะครับชาวกันต้องเหนียวแน่นจริงๆนะครับยังไงก็แล้วแต่ต้องพยายาม นึกถึงนะครับสิ่งดีๆที่ทำให้ไว้ซึ่งกันและกันไม่เช่นนั้นแล้วถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ยึดไว้เนี่ยนะครับโอกาสที่คุณจะจิตใจไขว้เขวนั้นมันก็มีสูง อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกตรงนี้นั้นนะครับในช่วงเดือนตุลาคม นะครับคือไตรมาสสุดท้ายก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยดาวดาวพุธเนี่ยมันโคจรกลับมาทับลัคนาตัวเองชาวกันก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะแต่เป็นเสน่ห์ในแบบของคนกันแหละครับมันไม่ได้หวือหวาอะไรเป็นเสน่ห์ในแน่ในลักษณะที่ฝ่ายตรงข้ามเขาดูแล้วคนนี้มันมีความสุขุมลุ่มลึกมันมีความรู้สึกว่าน่าค้นหาทีนี้เนี่ยไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ซินแสหมิงพยากรณ์ไปแล้วเนี่ยไอ้ชาวกันที่มีคู่อยู่ มันไม่แปลกเลยที่มันจะมีคนมาชอบคุณหรือว่าอยากจะเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตคุณอีกเพราะเผลอมันรู้ว่าคุณมีคู่อยู่มันก็ยังอยากจะเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณนี่คือเรื่องแปลกๆสำหรับคนชาวกันนะครับลัคนากันที่ยังโสดอยู่นั้นนะซินแสหมิงเอ่อขอบอกให้ฟังตรงนี้ว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนั้นนะครับมันมีโอกาสที่ชะตามันจะผลักดันให้ไปเจอกับความรักที่มันแปลกๆที่สุดเลย แปลกยังไงคล้ายๆกับว่าเฮ้ยเราไปเจอคนคนหนึ่งนะครับหรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเขามีคนรักอยู่แล้วแต่เราก็ยังรู้สึกชอบเขาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไรขึ้นมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันรับได้ขึ้นมาเนี่ยคือสิ่งที่ชาวกันจะต้องระมัดระวังนะครับก็ติงกันแบบตรงๆแบบนี้แหละเพราะว่า ดูจากดาวแล้วมันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นจริงๆฉะนั้นชาวกันนะครับถ้าเกิดว่าเกิดเข้าไปเกี่ยวพันในวงรักซ้อนต่างๆเนี่ยคุณอย่าได้ไปโทษใครเลยโทษตัวคุณเองนั่นแหละ <laughs> นะไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าดาวมันเดินชัดเจนน่ะนะครับถ้าใครสังเกตดูนะผมจะพูดย้ำหลายๆครั้งว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันคือดาวพฤหัสเนี่ยมันไปอยู่คู่กับเสาร์มันก็ย้ายไปจังหวะมันก้าวเข้าไปพร้อมๆกันมันเป็นดาวที่เดินไล่ๆกันไปเลยแล้วก็ ดาวลอยคืออังคาร ไอ้ตรงอังคารนี่แหละที่มันส่งผลเพราะว่าไปโยกกับราหูโยกกับเสาอังคารกับราหูก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องชู้ชู้สาวๆเออเป็นเรื่องชิงรักหักสวาทเพียงแต่ไอ้คนกันเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ทำอะไรโจงครึ่มไงมันจงดื้อแล้วไม่ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่แต่ก็ให้ระวังวังวนนี้ด้วยก็ติงกันไว้ตรงๆแต่ผมยังเชื่อนะยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วชาวกันจะประคับประคองความรักให้ผ่านพ้นไปได้โดยเฉพาะไอ้คนที่มีคู่อยู่ผมเชื่อว่าลึกๆเนี่ยชาวกันมันไม่ชอบเปลี่ยนคู่ไม่ชอบเปลี่ยนแฟนหรอกมันอาจจะเป็นเพียงอารมณ์ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะพยายามประคับประคองความรักให้ได้สำเร็จจนถึงปลายปีสองห้าหกสามตรงนี้ไอปีหน้าหกสี่ค่อยว่ากัน ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  ส่วนชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีตุลโดยตรง แล้วก็โคจรไปอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าภพอริ ฉะนั้นนะครับชาวตุลเนี่ยจะได้รับอานิสงส์จากดาวตรงนี้ตรงๆประกอบกับชาวตุลเนี่ยมันได้รับราหูกับอังคารทำมุมปลายหอกอยู่แล้วมันก็มีเรื่องจุกจิกเรื่องยุ่งยากอยู่แล้วที่ผมเคยบอกว่าให้คุณระวังสุขภาพร่างกายส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่โคจรอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าอาริแล้วเดี๋ยวประมาณช่วงปลายปลายปีดาวเสาร์มันจะขยับขึ้นมาโยกกับดาวคู่ของคุณและดาวคู่คืออังคารก็ไปโยกกับราหูอีก นะครับมันต่างจากลัคนาการตรงที่ว่าของกันเนี่ยอังคารเขาเล็งลักส่วนของคุณดาวคู่ครองคุณคือดาวอังคารเนี่ยมันไปอยู่ภพอริ ชาวตุล เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่ต้องระวังเรื่องของสัมพันธภาพอย่างมาก นะครับมันมีอะไรบางอย่างซึ่งจะไปกระตุ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปรารถนาทางเพศหรือจู่ๆมันก็มีคนอยากจะเข้ามาใกล้คุณอยากจะเข้ามามีอะไรกับคุณหรือคุณอยากจะเข้าไปมีอะไรกับเขานะครับถ้าคุณโสดมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ผมเตือนชาวตุลที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วว่าดาวที่เดินแบบนี้เนี่ยนะครับคุณเองนั่นแหละที่ก็ต้องใช้สติอย่างสูงเหมือนกัน นะครับเพราะว่าดาวมันไปอยู่ภพอริดาวคู่ไปอยู่ภพอริบางครั้งแล้วอารมณ์มันนำเหตุผลเรารู้ผิดชอบชั่วดีแต่ถึงเวลาจริงแล้วมันไม่สามารถที่จะ control ตัวเองได้นะครับช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสัมพันธภาพที่สุดแล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งคือประมาณต้นต้นธันวาถึงกลางธันวาช่วงที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับต้องพึงระวังให้ดีเป็นช่วงที่ชะตาของคุณนั้น เหมือนกับมันอยากจะไปผูกสัมพันธ์กับใครหรือใครจะอยากเข้ามาผูกสัมพันธ์กับคุณนั้นมันมีโอกาสเข้าไปใกล้ชิดกันโดยง่ายโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีตุลที่ชีวิตประจำวันนั้นต้องเดินทางบ่อยๆคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่ชีวิตต้องเดินทางหรือไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวนะต้องระวังมากๆเลยนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหรือใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าช่วง ไตรมาสสุดท้ายของปีสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับระวังจริงๆนะครับระวังจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้อง ส่วนในคนที่ยังโสดอยู่นะครับชาวลัคนาราศีตุลช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีก็จะพยากรณ์ให้ฟังแบบนี้ว่ามันเป็นช่วงของคนโสดที่กำลังมีเสน่ห์หรือว่า มักจะนิยมดูใครไว้ทีละสองคนสามคนหมายความว่าคุณจะไม่เอาตัวคุณเองนั้นไปผูกพันไว้กับใครคนใดคนหนึ่งคุณจะมองไปทั่วๆว่าเฮ้ยคนนี้มันน่าจะคบดีไหมคนนี้เป็นอย่างไรคือเผลอๆและชาวตุลจะเลือกคบไว้สองคน นะครับสำหรับคนที่โสดนะครับอยากจะให้เรียกว่าบริหารเสน่ห์หรือว่ามักจะดูอะไรไว้สองอย่างสองคนพร้อมๆกันนะครับนี่แหละครับเป็นเรื่องแปลกๆของชาวตุลเหตุผลเพราะว่าดาวคู่ครองมันไปอยู่ในเรือนอริ แล้วก็ไปโยกกับราหูโยกกับเสา โยกกับราหูเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะเป็นคู่ธาตุลมแต่ไปโยกกับไอ้ดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์มันเป็นคู่วิบากกับชาวตุลนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ว่าใครที่เป็นตุลแล้วคบซ้อนอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือกำลังเป็นแฟนอยู่หรือกำลังศึกษานิสัยใจคอกันอยู่นะครับต้องบอกเลยว่าโอกาสที่ตัวเองนั้นจะเข้าไปเกี่ยวพันกับความรักที่เป็นรักซ้อนนั้นสูงมากๆก็ขอติงและเตือนไว้ตรงนี้โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วที่เป็นชาวตุลเสน่ห์แรงนะครับและเป็นเสน่ห์ทางเพศ นะครับใครที่เป็นชาวตุลแล้วไม่ค่อยได้เจอกับแฟนหรือวิถีทางเรื่องงานทำให้คุณกับแฟนนั้นไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันจะต้องพยายามประคับประคองตัวเองให้มากๆเลย ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลกับดวงไตรมาสสุดท้ายของปีสองห้าหกสามสวัสดีครับ
ต้องการขอคำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ร้านค้า หรือต้องการปรึกษาศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง Astrology วันเดือนปีเกิด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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 